สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับวันนี้อยู่ในเกมที่ชื่อว่า GTA Vice City Definitive Edition นั่นเองนะผู้ชมครับ จะเป็นเกมมือถือในภาคที่ปรับปรุงใหม่ขึ้นมานะครับทางด้านกราฟิกแอนิเมชันการเคลื่อนไหวของตัวเกม รูปแบบการเล่นที่มีความคมชัดยิ่งขึ้นนั่นเอง เดี๋ยวลองไปชมบรรยากาศในเกมพร้อมๆกันเลยครับโอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองคุณผู้ชมครับอันนี้จะเป็นบรรยากาศกราฟิกภายในเกมนะกราฟิกในเกมนี้นะครับก็จะมี 2 เวอร์ชันเหมือนเดิมนะครับเหมือนตัว San Andreas นะครับก็ไปที่ Option นะครับก็จะมีทางด้านกราฟิกที่เราสามารถปรับแต่งได้เนาะก็คือตัวนี้นะครับนี่ อันนี้จะเป็นกราฟิกแบบใหม่นะแต่ว่ามันเป็นช่วงเวลากลางคืนนะครับอาจจะไม่เห็นบรรยากาศที่แตกต่างมากนักนะมันต้องเป็นช่วงกลางวันนะ นี่อันนี้จะเป็นสีหนึ่งนะครับเดี๋ยวลองเปิดอีกสีหนึ่งนะครับสีแรกก็คือเรามาที่กราฟิกนะครับแล้วเรา on ในส่วนของตัวแสงไฟแบบคลาสสิกนะครับนี่จะเป็นแสงไฟแบบคลาสสิกนะ มันต่างกันไหมว่าเนี่ย เดี๋ยวเรากลับมา อันนี้นะครับ นี่ ไม่ค่อยต่างเท่าไหร่นะความรู้สึกนะครับเราปิดถูกแล้วใช่ไหมoff ไปแล้วนะครับประมาณนี้เดี๋ยวลองไปเล่นดูนะครับใช้กราฟิกเวอร์ชันใหม่นี่แหละนะครับสำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัยเปิด 24 ชั่วโมง มีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center นี่ครับมันจะมีเส้นทางบอกอยู่นะครับ เราเป็นลากแบบนี้เหรอขับยากอยู่นะ โอ้ชน กระจุยหมดเลยแล้วเป็นภาคที่แบบว่ายน้ำไม่เป็นงงมากนะ งงมากยกเว้นใช้สูตรนะ โอเค ขับไปแล้วขับไปแล้ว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  <laughs> โอ้ my god มาเป็นกราฟิกกลางคืนอ่ะมันดูยาก มากนะครับ ถอยก่อนถอยก่อนเลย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 ลูกพี่เลย แต่เป็นภาคที่ผมชอบภาคหนึ่งเลยนะสำหรับภาคนี้นะครับ โอเค นี่ครับทีนี้ก็จะมีพวก cutscene ต่างๆเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ นะไปต่อครับ โอ้โห ไปจังไดเนาะ ฮะอยู่ตรงนี้ mark จุดได้ไหม เนี่ยเราซูมแล้วเรา mark ตรงนี้ได้ไหม โอเค เหมือนกันเลยอีกแล้ว เราจะพังแล้ว อ๋อเราต้องเข้าไปข้างในนี่ว่ะ นี่ครับเข้ามาในนี้ นี่เราต้องเข้ามาด้านในนะครับผมก็เฮ้ยทำไมจุดมันอยู่ใกล้ๆนะครับเราเข้ามาในตัวอาคารแล้วนะครับนะถือว่าใช้ได้เลยนะ มาตรงนี้นะครับนี่จุดภารกิจ เข้าไป นี่ครับก็จะมีการพูดคุยนะผมขออนุญาตข้ามหมดเลยนะถ้ามีพวก cutscene หรืออะไรแบบนี้ขึ้นมานะเราจะได้ไปแบบ รวดเร็วนะครับ เป็นตอนกลางวันอย่างนี้นี่ตอนนี้เป็นตอนกลางวันแล้วนะครับทีนี้นะครับเดี๋ยวลองมาปรับตัวกราฟิกตัวเกมดูนะครับว่า มันจะเป็นจั่งไดนะ ผมว่าน่าจะเห็นข้อแตกต่างแล้วมั้งถ้าเราปรับตอนกลางวันอ่ะอาจจะ on classic ดิ นี่ครับคลาสสิกไฟมันก็จะเป็นแบบออกแบบโทนแบบสีส้มสีส้มหน่อยนะครับแล้วก็แบบใหม่ที่เขาเปิดมาเนาะ นี่ครับปิดไฟตัวนี้ไปนะเป็น off นี่ผมชอบแบบนี้มากกว่านะ ผมว่าภาพมันดูแบบดูดีขึ้นเยอะเลยนะ นี่เอ้ยถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ โอเค ไปขึ้นรถก่อน รถเราอยู่นี่ โอเค เรดิโอนะครับปิดไปก่อนถ้ามีเรดิโอขึ้นมา เดี๋ยว ลงรถก่อน เหมือนเราจะทำอะไรผิดบางอย่าง อ๋อนี่ save นะครับ มี save มีโหลด save เนาะ โอเค save ไปก่อน แล้วก็ออกบริเวณด้านนอกนะครับ ให้ออกมาแล้วนะ เฮ้ย แล้วภารกิจเราไปไหนดีล่ะหรือขับคันนี้ ขับได้ไหม ปิดเสียงเพลงก่อน โอ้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  ไปครับ <coughs> โอ้ยไอนิดนึง นี่ โอ้ my god โอ้ my god อันนี้เราเล่นแบบ ฟรีสไตล์แล้วนะครับคือเล่นอะไรก็ได้นะ เดี๋ยวลอง test ดิ ดูนะครับ เรียบร้อยครับ ลงรถดิ ก็คือแบบลงน้ำก็คือไปทั้งคนทั้งรถนะ โอ้ my god เป็นอะไรที่แบบเซ็งมาก นะค่อนข้างแบบ เซ็งมากๆแล้วตอนนี้กลายเป็นเวลากลางคืนแล้วท่านผู้ชมครับแผนที่ก็จะเป็นแผนที่แบบนี้เลยนะ แมปไม่ได้ใหญ่มากนะสำหรับภาค4นะครับ นี่ เมืองก็ประมาณนี้กำลังดีนะ สำหรับ Vice City นะไม่ใช่ภาค4 Vice City นะ ผมก็จำภาค GTA เรียงแบบไม่ค่อยถูกนะมี GTA 3 Vice City San Andreas นะครับ GTA V เป็นภาค5ไง ปึ๊บ ทีนี้นะครับเดี๋ยวลองเล่นป่วนชาวบ้านชาวช่องดูนะ เจอรถคันไหนหรูๆนะครับเอาเลยขับรถดีกว่า นี่เลยเปิดเลยพี่ลงมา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  ปิดเพลงก่อนเปิดกัน คักหลายมา ขี่รถ เอาเฮ้ยทำทางว่ะทำทางว่ะ ถอยก่อน มามา มา มา มามา <laughs> ชนแหลกจริงๆภาคนี้ผมชอบเสกรถทงรถถังมาขับเล่นนะภารกิจไม่ทำนะครับป่วนอย่างเดียวเลยนะตอนสมัยแต่ก่อนนะ นี่ครับนี่ เฮ้ยเล่นแล้วนึกถึงความหลัง นี่ นี่ชนให้หมด ชนให้หมด ชนหมดชนหมดไม่สนใครครับผม โอ้ไฟลุกแล้วไฟลุกแล้ว ออกก่อนแล้วพี่ออกก่อนวิ่ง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  ยังดีนะครับผมติดดาวแล้ว1ดาวแล้ว โอเค1ดาวแล้วกลับมาเป็นตอนกลางวันอีกแล้วพี่เป็นไรเดี๋ยวผมช่วยผมช่วย ผมช่วย ทำอะไรกันทำอะไรกันเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไง ได้เงินว่ะได้เงินว่ะ จริงถ้ากดสูตรนี่แบบเจ๋งมากเลยนะ โอเค นี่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 เอาไงเอาไงเอาไงนายเอาไง ปึ๊บ เฮ้ย เอาเรื่องอยู่นะ ชึบชึบชึบนี่ ผมเล่นเกมแนวพวกนี้ไม่ค่อยชอบบรรยากาศตอนกลางคืนเท่าไหร่นะ ชอบเล่นตอนกลางวันนี่แหละโอเคกว่านะในความรู้สึกผมเอาพี่เป็นไรเดี๋ยวช่วย เฮ้ยมีหลบเหรอมีหลบเหรอหลบหลบเหรอหลบเหรอเฮ้ยอย่าเกะกะดิ อ๋อคุณลุงจะไปไหนคุณลุงจะไปไหน เตะแม่งเลย เอาแม่งเลยโอ้ยโดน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 เฮ้ยขับรถมาชน ขับรถอะไรของมันวะน่ะ อะไรของมันวะน่ะ โอเคครับผมก็น่าจะพรีวิวตัวเกมให้ท่านผู้ชมได้ชมกันประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ GTA Vice City ในเวอร์ชั่นใหม่นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ